เป็นยังได้คือว่าอยากเปิดใจนะหึ
อืมแบบบ่มีคนคุยคนหยังนะอยากหาคนคุย
โอ้อยากหาคนคุยหรือว่าอยากมีอ่าเนื้อคู่เว้าแล้วกันเนาะ
โดย โดยแม่นอืม
อืมผู้จบผู้งามเป็นนี่ได้อันอยู่แถวบ้านเฮานี่บ่มีบ่ผู้บอกผู้บ่าว
แบบมีมันก็แบบบ่นั่นหั้นนะ
มีอ่ากระเจ้ามาดินมาหยังอยู่บ่
ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว
อืมผู้บ่าวก็ไปทางใดเบิดจ้ะนี่
<laughs> แม่น
ไปหาเงินเบิดบ่ บัดผู้สาวบัดอยู่บ้านบัดนี้ จักสิเฮ็ดจังไดเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทาง สาวบุญมีหรือว่าน้องบุญมีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นสาวโสดหรือว่า อ่าอยากเปิดใจหรือว่าอยากหาเนื้อคู่อยากมีคนฮักนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกยังบ่เคยสัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะอ่ะเดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวเขาไปทักทายสบายดีหรือว่าไปโอ้ลมกับทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเลยโดย ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเขาไปหาทางน้องเพิ่นก่อนอ่าบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังอยู่
อืม
สบายดีเด้อน้องละ
สบายดี
โดย ยังเจ้ามายังอะนะ
มาเลี้ยงงัว
อืมงัวเจ้าบ่นี่
แม่น
โอ้บ่ได้ไปเอาบ่ได้ไปเลี้ยงอยู่นาเนาะ
บ่
อืม
อยู่บ้าน
ไผจะเย็นอยู่นาเจ้าเฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่มีคนอยู่นอนนาหั้นนะ
อืมแบบ
นอนบ้าน
ดำแล้วแล้วก็มานะมาเฮือนเนาะอืม
โดยแม่นแม่น
โดยโดย เป็นได้คือว่าอยากเปิดใจบ่
โดยแม่น
อืมอ่ะอายุจักปีแล้วเจ้า
อายุยี่สิบสามปีนี้
สาวสามปี ชื่อ
บุญมี
ชื่อบุญมีเนาะ
โดย
อันนี้ชื่อแท้เลยบ่
ชื่อแท้เลย
ชื่อดินก็อยู่นี่ชื่อแท้ก็อยู่นี่
แม่น
อืมอันเดียวกันเลยจังบ่สับสนเนาะ
โดย
โดยโดย อ่าเนาะเป็นยังได้คือว่าอยากเปิดใจนะ หึ
อืมแบบบ่มีคนคุยคนหยังนะอยากหาคนคุย
โอ้อยากหาคนคุยหรือว่าอยากมีอ่าเนื้อคู่เว้าแล้วกันเนาะ
โดย โดยแม่นอืม
อืมผู้จบผู้งามเป็นนี่ได้อันอยู่แถวบ้านเฮานี่บ่มีบ่ผู้บอกผู้บ่าว
แบบมีมันก็แบบบ่นั่นหั้นนะ ลมไปก็มัน ลมกันไปได้ซื่อหั้นนะ
อืมก็มีอ่ากระเจ้ามาดินมาหยังอยู่บ่
ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว
อืมผู้ว่าวก็ไปทางใดเบิดจ้ะนี่ไปหาเงินเบิดบ่บัดผู้สาวบัดอยู่บ้านบัดนี้จักสิเฮ็ดจังไดเนาะอืมเจ้าเคยไปหาเงินอยู่บ่
<laughs> แม่น บ่ บ่เคยไป
บ่เคยไป
โดย
โอ้โดยโดยก็เฮ็ดแต่ไร่แต่นานะแม่
แม่น อยู่นำแม่ บ่ได้ไปไส
อืมเจ้ามีญาติพี่น้องจักคนนะ
สี่ห้าคนนี่แหละ แต่ว่าเขาเจ้าไปเบิดแล้ว
โอ้เจ้าเจ้าเป็นคนที่เท่าไรนี่
สุดท้ายเลย
ลูกชาวหล่าเลย
โดย แม่น
โอ้เฮียนจบห้องยังเลยเจ้านี่
เรียนจบ ม. เจ็ด
เฮียนจบมเจ็ด
แต่ว่าก็บ่ได้ไปต่อ
อืมจบจบได้จักปีเลย
ประมาณสองปีสามปีนี้
อืมก็คืออยู่บ้านตลอด
โดย แม่น
ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่เคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยบ่ได้เคยไปเลยเนาะ
บ่เคยไปเลย
อืมเป็นสาวโสดบ่เคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
โดย บ่เคย
บ่เคยเนาะ
โดย
อืมโดยเพิ่นก็ผู้จบผู้งามเนาะอ่าเนาะคิดคิดแบบ เพราะว่าเจ้าก็บ่เคยแบบมีอ่าหนุ่มๆแบบโทรมาจีบมาคุยบ่
ก็มีอยู่แต่ว่า มันก็แบบ
คุยเรื่อยๆบ่
แม่น คุยเรื่อยเรื่อย
อืมคิดจังได้จึงว่าอยากเปิดใจนี่อยากอ่าแบบเปิดใจ
คิดแบบอยากมีคนขอคนคุยนำหมู่หั้นแหละ
อืมเจ้าบ่เบื่อเจ้าบ่รำคาญบ่บัดเวลาเพิ่นทางอ้ายเพิ่นขอมาเป็นเป็นหมู่เป็นเพื่อนนี่
บ่
มั่นใจแล้วบ่
มั่นใจ
อืมคือคือคำว่าเปิดใจเนาะนี่ก็ถ้าว่าเปิดใจนี่ก็สิได้แบบสู่โลกกว้างได้บัดนี้
โดย
อืมทางอ้ายเพิ่นทักเข้ามาก็รับเพิ่นเป็นหมู่เป็นเพื่อนแหน่เด้อ
โดย โดย
อืมถ้าบ่มักเพิ่นในฐานะหนึ่งก็คืออ่ารับเพิ่นแบบฐานะแบบเป็นอ้ายเป็นน้องหรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ไปเนาะก็บ่ติเพิ่นถ้าเวลาเพิ่นทักเข้ามาดินมาคุยคำว่าเปิดใจถ้าว่าเฮาคุยอ่าถูกใจก็จักเทื่อเพิ่นอยากมาดินมาหาได้ซะน้องละแบบเออถ้าว่าเฮาคุยกันถูกใจแล้วเนาะว่าเอออยากมา
โดยแม่น เออก็มาก็ได้
มาก็ได้เนาะ
โดย
ก็บ่ติเพิ่นก็ให้มาเห็นหน้าเห็นตากันเนาะ
โดย
อืมตอนนี้เจ้าก็อยู่นำพ่อนำแม่ยังเบิดบ่พ่อแม่เจ้า
แม่น ยังแต่แม่พ่อเสียแล้ว
ยังแต่แม่ โอ้เพิ่นเชียร์แต่หล่นนะบ่
เสียประมาณได้ปีปลาย
อื
แล้วก็ฮอดขวบปีนี้
ม ฮอดขวบถือว่าก็อยู่กับแม่เนาะ
แม่น
อยู่กับแม่สองคนบ่ตอนนี้
อยู่กับแม่แล้วก็หลานผู้หนึ่งน้อยน้อย
อืมไผพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจ้ะ
แบบว่าจ้างเขาเฮ็ดหั้นนะ
อื
แบบแล้วก็
ม
ดำไว้แล้วก็มาบ้านหั้นนะ บ่มีไผเฮ็ด
โอ้บ่มีไผเฮ็ด
แม่น
ก็เลยอ่าลำแล้วแล้วก็บ่ได้นอนนาเนาะก็คือเข้ามาเรือนหมูควายก็คือปล่อยลามแบบคือเฮาเห็นนี่แหละเนาะอืม
โดย แม่นแม่น
โดยโดยเพิ่นก็เรียนจบแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ไปต่อเนาะก็คืออ่าออกมาอยู่บ้านนี่แหละเนาะเลี้ยงงัวควายช่วยพ่อแม่
แม่น โดย
ช่วยแม่ว่าแล้วก็อืมโดยโดย คือว่าอยากอ่ามีเนื้อคู่อยากมีคนฮักกันแหละเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าเจ้าก็หลายอายุหลายอยู่ อืมถ้าว่าคนฮักนี่เจ้าแบบ แบบมักอายุหลายบ่หรือว่ารุ่นคราวเดียวกัน
อืม แบบใดก็ได้นะ
โอ้ถ้าสมมุติห้าสิบได้จ้ะห้าสิบแบบห้าสิบสี่สิบรับได้บ่
<laughs> รับได้
อืมถ้าห้าสิบหกสิบขึ้นไปก็อยากถอยได้เนาะน้องหลานเนาะ
แม่น
<laughs> อืมเพิ่นว่ารับไล่เนาะเพิ่นก็เป็นสาวโสด อายุหลายก็หลายพอสมควรได้เนาะ
โดย แม่น
สาวปลายปีสาวเอ็ดสาวสามปีเนาะ
โดย
อืมมักนี่หนุ่มลาวเฮาบ่หรือว่าหนุ่มไทย
มักแบบใดก็ได้
โอ้ขอให้มาแบบจริง
โดย
มาฮักอ่าฮักจริงบางแตงว่าอะไรกันเนาะ
โดย โดย
อืมบอกเลยว่าบัดทั้งอ้ายเพิ่นมาแล้วก็โอ้ยเนาะยังบ่พร้อมยังบ่พร้อมยังอยากอ่าดิ้นอยู่บ่ได้เลยเนาะอืมก็คือว่าเปิดใจนี่เฮาเปิดใจหาหาเนื้อคู่เนาะตอนนี้เนาะหาเนื้อคู่อยากมีอ่าคนฮักนี่แหละเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็โสดหรือว่า
โดย
อ่าเหงาเอาได้ก็เนาะ
โดย แม่น
อืมอยากมีอ่าคนมาช่วยเฮ็ดช่วยเวียกช่วยงานนี่แหละเนาะเดี๋ยวหน่อยก็ช่วงเกี่ยวข้าวนี่โอ้ยเพิ่นเนาะอืมให้เอ็นเจ้าก็มีโทรศัพท์ใช้อยู่บ่
โดยแม่น มันก็แบบมีอยู่แต่ว่ามันสิตายแล้วหั้นนะ มันตกพู้
อืมหมุนเบิดบ่
แม่นเบิด
อืมให้น่ะเพชรลายเจ้าชื่อว่าจังไดนะน้องละ
ชื่อเราเองนี่แหละ
ว่าจังไดน้อ
ชื่อบุญมี
บุญมีภาษาไทยภาษาลาว
ภาษาอังกฤษ
โอ้เบิ่งขอเบิ่งหน่อยเด้ออืมบางทีทางอ้ายเจ้าเจ้าดินอย่างเดียวบ่
แม่น
ไอดีไลน์เจ้าบ่ได้ดินบ่
บ่ เรายังบ่ได้มีนะ
อืม คุณเนาะชื่อภาษาอังกฤษเด้อเนาะทักเข้ามาได้เนาะน้องหละเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าทางน้องเพิ่นพร้อมเปิดใจหรือว่าหาเนื้อคู่อยากมาอ่า มาเฮ็ดมาสร้างหรือหรือว่าทำมาหากินนำกันนี่แหละเนาะน้องหละเนาะ
โดยแม่น
อืมเพราะว่าแล้วอ่าทางน้องเพิ่นก็พร้อมเนาะพร้อมเปิดใจแหละก็บ่ติเพิ่นเพราะว่าอายุก็ยี่สิบสามปีแล้วเนาะ
โดย
อืมปกติเจ้าอั่นเฮ็ดเวียกหยังแน่น้องละแบบปกติแบบ อ่าเจ้าเฮ็ดเวียกหยังแน่แบบหลักๆแบบหาเงินอีหยังนี่
เฮ็ดเวียกหั้นเบาะ
แม่น
ก็เฮ็ดเวียกอยู่โรงงานอันนี้
โรงงานหยังอะนะ
โรงงานนิคอนนี่นะ แบบเงินเดือนมันก็บ่ได้สูงดอก
โอ้
ไปแบบจำเป็นหั้นนะ อยู่นำแม่หั้นนะ ก็สิไปไทยก็แบบมันไกลแม่หั้นนะ
อืม โอ้
ก็เลยจำเป็นไปนี่
ไปแถวใกล้ๆ
ใกล้ใกล้ แม่น
อืมเงินเดือนประมาณเท่าไดเงินเดือน
ล้านเดียว แต่ก็บ่ฮอด
โอ้ล้านหนึ่ง
แม่น ล้านหนึ่ง
บางทีก็เก้าแสนบ่
แม่น
กับถ้าเป็นเงินเงินไทยเฮาก็ประมาณสองพันนี่แหละเนาะ
แม่น
ประมาณสองพันต่อเดือนบ่น้องละอื
แม่นต่อเดือน เราหากไปแบบว่ามันใกล้หั้นนะ
ม โดยโดยบัดยามมันเฮ็ดนาได้จ้ะน้องละเจ้าก็ยังไปเฮ็ดเวียกเจ้าอยู่บ่
แม่น เฮ็ดเวียกแล้วก็ลามาดำนา
อืมมาช่วยแม่ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าหาเงินก็ทั้งเอื้อยทั้งเอื้อยอ้ายนี่ก็เคยผากมาให้ใช้อยู่บ่
ฝากก็โดนโดนเทื่อหนึ่งหั้นนะเพิ่นมีครอบมีครัวไปแล้วนะ
อืม โอ้เพิ่นมีครอบมีครัว
โดย แม่น
กับเฮานี่อยากได้ก็หาเองเนาะ
แม่น
อืมก็นานๆเพิ่นผากให้ก็บ่ติเพิ่นเนาะ
โดย แม่น
เพิ่นมีครอบครัวเพิ่นอืมแม่เจ้าอายุจักปีแล้วน้องละ
ประมาณหกสิบได้มั้ง
โอ้หกสิบ
โดย
ถือว่าอายุก็โอ้ยแบบเพิ่นก็ยังบ่ได้คิดแบบอ่ามีใหม่เนาะ
บ่
อืมอยู่นำลูกสาวหลานนี่แหละเนาะ
โดย
<laughs> กับหลานอีกผู้หนึง
แม่น
ลูกเอื้อยบ่ลูกอ้าย
ลูกเอื้อย
อืมก็โทรศัพท์ก็เคลื่อนแหละเนาะมันตกแตกบ่นะ
แม่น มันตกแตก
ดูดมือ
หลุดมือหลายเทื่อแล้ว
อืมชื่อเท่าไดอีนี่เจ้าชื่อแต่ลนแหละ
ซื้อประมาณสองสามปีได้มั้ง
อืมสองสามปี
แม่น
ราคาเท่าไดน้องละ
ประมาณสี่ห้าพันนี่แหละ
อืมโดยโดยพอพอได้ใช้เนาะเฮาเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
พอได้ใช้แบบเอาแพงมันก็บ่มีหั้นนะ
สิเอา แม่นอย่างเฮาก็หาเงินก็บ่ค่อยได้หลายแน่เนาะอืมเดี๋ยวนี้ก็ยังไปอยู่บ่เฮ็ดเวียก
แม่น ไป บางมื้อก็บ่ได้ไป
อืม
บางมื้อก็ครอบครัวแบบยากหั้นนะ แบบมาช่วยเวียกหั้นนะ
อืม โดยโดย
ก็เลยต้องได้ขาด บ่ได้ไป
โดยถ้าว่าเฮาบ่ไปแบบนี้ก็เจ้าก็คิดเงินให้เฮาอยู่บ่
บ่
บ่ได้คิดเนาะ
บ่คิด <laughs>
เอ้าเจ้าไปเฮ็ดนี่เป็นรายวันบ่คือเป็นรายเดือน
เป็น เป็นรายเดือนหั้นแหละ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไล่ให้เดะ
โอ้เพิ่นก็หักออกนำ
หักเลยผู้ใดขาดก็หัก
อื ม
คือว่าหัก
โดย
โดย
<laughs> คือว่าแหละเนาะเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ได้จักอันร้อยนะข้าวเจ้า
บ่ฮอดร้อย
ได้จักเท่าไรจันน้องละ
ประมาณเจ็ดแปดสิบนี่แหละ คันงามนะ บ่ฮอด
อืม
บางเทื่อก็ห้าสิบ สี่ ห้าสิบ หกสิบ
โอ้หัก
คันว่ามันงามอีหลีจั่งฮอด
หักกุ้มอยู่เนาะ
ก็กุ้มอยู่
อืม โดยโดยคือว่าแหละเนาะ <laughs> เออเนาะเอ้าถ้าว่าเจ้ามีเนื้อคู่นี่เนาะถ้าว่าเจ้ามีคนฮักนี่ถ้าว่าคนฮักเจ้านี่ชวนไป อ่าเฮ็ดเวียกอยู่พังไทยเจ้าสิไปอยู่บ่หึแบบสมมุติว่าเออถ้าว่าเฮามักฮักกันเลยเนาะถ้าว่ามาไหว้มาขอตามประเพณีลาวเฮานี่ถ้าว่าเพิ่นอยากชวนไปเฮ็ดเวียกอยู่พังไทยไปไปนำเพิ่นอยู่บ่หึ
ก็ขอคิดเบิ่งก่อนเนาะ
อื
<laughs>
มแต่เทื่อทางอ้ายเพิ่นยังบ่อยากมาอยู่ทางนี้เนาะยังอยากไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนหั้นนะเว้าแล้วก็พร้อมไปนำเพิ่นอยู่บ่ก็คือขอคิด
โดย โดย
ยังตอบบ่ได้เนาะ
แบบว่าอยู่นำแม่หั้นนะ
อืมเรื่องนี้เราก็ต้องคุยกันลมกันไปก่อนเนาะ
โดย แม่น
โดยโดยก็ลมไปจนถ้าว่าเจอคนที่อันเฮามักผู้แหละเนาะเฮาจังหยุดจังพอเด้อ
โดย <laughs>
อืมเฮาก็ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นชวนไปพุ่นไปพี่ก่อนก็เฮาก็บ่พาออกไปได้อเนาะ
โดย
ก็คือว่าตามฮีตคองประเพณีเฮาก็คือมาไหว้มาขอกันก่อนจังจังไปเฮ็ดเวียกนำอ้ายเพิ่น
อืม
อย่าบอกเลยเนาะเปิดใจแล้วก็โอ้ยทางอ้ายเพิ่นนั่นขอมาเป็นเพื่อนบัดบ่รับเพิ่น
อืม
ก็ช้ำหรอกบ่เปิดใจอีกแล้วเนาะน้องละเนาะ <laughs> สาวโสดครับลูกสาวหล่าเนาะมูลมังก็ได้ลายไปจักอันนี้บ่
<laughs>
หึหมูควายเจ้ามีจักโตนะน้องละ
ก็บ่หลาย
อืมกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
กินแล้ว
กินกับหยังอะนะ
กินกับตำบักหุ่งบ่
โอ้ยของแซ่บเลยเนาะ
ตำบักหุ่งแล้วก็ ต้มหน่อไม้
อืมจำแจ่วเลยเนาะ
โดย โดย
ของโปรดเลยนี่อ่าหน่อไม้ได้ซ้ำบ่
แม่น
อืมไผไปหาน่ะ
ซื้อเอา
อืมก็เจ้ามาขาย
แม่น
ขายเป็นถุงบ่
ขายเป็นถุง
อืมอ่ะจังใดก็หนุ่มๆเนาะก็จีบเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นก็เป็นสาวโสดอ่ายังบ่มีอ่าคนคุยเนาะ
โดย
ในแถวบ้านนี่แต่ก่อนก็เคยมีคนมาล้มอยู่เนาะ
โดย
อ่าก็แค่ลมมันผ่าน
แม่น แม่น ลมพัดผ่าน
หากส่วนใดนี่บ่ค่อยมีดอกเนาะ
บ่ค่อยมี
ก็เจ้าไปทำงานอยู่พังไทยอ่าทางน้องเพิ่นก็อยากเปิดใจหรือว่าอยากหาเนื้อคู่แบบอ่าคนอ่าคนฮักจริงบางแต่งนี่แหละเนาะ
โดย
<laughs> ก็ทางน้องเพิ่นก็อยากคืนๆอายๆแน่เพราะว่าก็ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่เคยเข้ากล้องเนาะ
โดย แม่นยังบ่เคยเข้ากล้อง
อืมถ้าคำว่าเปิดใจนี่ก็โอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนเห็นเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
อืมถ้าว่าเปิดใจก็ลองอ่าคุยกับเพิ่นแน่เนาะเพราะว่าเฮาเปิดใจก็เปิดใจหาเนื้อคู่เฮาก็บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มเพิ่นเนาะ
โดย
อืม ก็คือคิดดีได้เนาะน้องละ
โดย
แม่นี่ฮู้อยู่บ่ว่าเจ้าอยากเปิดใจนี่ฮู้อยู่บ่ฮู้เนาะเพิ่นอยากให้เจ้าเปิดใจอยู่แล้วเนาะ
รู้ โดย
อืมให้เฮือนชานเจ้าอยู่ไสซะนี่
อยู่บ่ได้ไกล ขวมอันนี้ไปหน่อยหนึ่ง
โอ้โอ้
เรือนก็ยังบ่แล้วดอก
อืม
บ่มีไผ หาเดะ
ก็คือตอนนี้เจ้าก็อยู่เฮือนนำแม่
แม่นแม่น
เป็นเฮือนกกเฮือนเข้า
แม่น
ที่พ่อช้างกับแม่เนาะ
โดย
อืมเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะอยู่นำแม่ เพราะว่าทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นก็ไปทำงานเฮ็ดเวียกเบิดแล้วเนาะเป็นสาวโสดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจีบไล่
โดย อืม
<laughs> เพิ่นกับคนผู้จบผู้งามได้นี่แหละมาเลี้ยงงัวอยู่พี่แหละผุดงัวเพิ่นกันเนาะอ่าเพิ่นก็สิปล่อยตามเดินแบบนี้แหละเนาะ
แม่น
อืมโดยโดย <laughs> อ่ะจังใดก็ทั้งเอื้อยเป็นกำลังใจให้เด้อน้องดาเด้อจังใดก็สู้ๆขอให้อามีคนฮักฮักจริงบางแตงนี่แหละเนาะ
โดย โดย
อ่าเข้ามาหาเจ้าอ่าจังใดก็ทั้งอ้ายเพิ่นทักมาก็รับเพิ่นแน่คำว่าเปิดใจนี่เฮาก็รับเพิ่นเนาะมักบ่ฮักก็คุยกันไปก่อน
โดย
ถ้าอ่าบ่ฮักทั้งอ้ายเพิ่นก็เฮาก็บอกเพิ่นว่าเอออันน้องนี่ก็คิดแค่อ้ายนี่เป็นเป็นพี่ชายอีหยังก็ได้เด้อ
โดย
ถ้าเป็นอ่าหนุ่มไทยก็เนาะอ่าถ้าเป็นหนุ่มลาวเฮาก็เออจังใดเฮาก็คุยกันไปหรือว่าคิดกับเพิ่นแบบใดเฮาก็บอกเพิ่นแบบนั้นอ่าอย่าไปอ่าว่าเพิ่นเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
โดยโดยอ่ะจังใดก็เอื้อยก็บ่รบกวนเจ้าแหละเนาะเดี๋ยวให้เจ้าอันเลี้ยงงัวก่อน
โดยโดย โดย ขอบใจ
โดยอาสบายดีเด้อน้องหล่าเด้อ
สบายดี
โดยโดยเป็นกำลังใจให้ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ได้สัมภาษณ์ทั้งน้องเพิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือทั้งน้องเพิ่นนี่ก็เปิดใจคุยเนาะหรือว่าอ่าเปิดใจหรือว่าหาคนฮักหาเนื้อคู่ก็แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทั้งน้องเพิ่นนี่ก็เป็นสาวโสดยังบ่เคยมีอ่าครอบครัวมาก่อนถือว่าทั้งน้องเพิ่นเหงาแหละเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นก็ให้มีอ่าคนฮักหรือว่าฮักจริงบางแต่งเนาะเข้ามาในชีวิตของน้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นจังใดก็ให้เจอคนฮักดีๆแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นอ่ะจังใดก็ชาบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามชาบัวในเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี